สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาแม่มาใส่ใส่ผองทำเด้
กินไป
ไปใส่หน่อย
ต้องบอก
ไป
อืม
จงไว้ไหนก็ได้
ไปเมืองนา
อยากได้หก
ไปเมืองนาไป
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมามาแม่ตัก เอามาสวยเอามา น้องเปิ้ลพี่น้อง
เปิ้ลอย่าเอาน้ำมาใส่มันลายกันมีเพชร
เผ็ดบ่ เอาจ้ะ
พอ
ลอยได้ลายอยู่ พอบ่ <coughs> สบายดีพี่น้องข้าวปุ้นนี่พี่น้อง ขอบใจบ่าวมีกับเจอมาลาพี่น้องสีมือบ่าวมีพี่น้อง เฮานอนลงคลิปนอนอา ตอบคอมเมนต์อยู่เที่ยงหน้าโทรกระลิ่งมาบ่าวมีพี่น้องเจ้อยู่ไส พอว่าเว้ากันเมื่อวานนี่ว่า สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเพิ่นละเฮ็ดอลีพี่น้องเอ้ยบ่าวมีนะ ถือไม้ได้ไหม พี่น้องเอ้ย น้ำไก่บ่นี่ อุ้ยน้ำไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะเฮากัน แล่นไปเอากับน้องสาลาพี่น้องต้องใส่อยู่ในคลิปเจอำมาลาหรือคลิปบ่มีบ่ฮู้เนาะ
หยุดแม่
มาหาบ่กินบ่ลูก
จับหนึ่ง
จับเดียวบ่แม่
ของเราก็ยังจับเดียว
โอ้กันไปสองเจ้าแล้วมันก็สิ บ่ใช่ร้ายอันนี้ครับ
มา เดี๋ยวเฮาดันเองอีหลาหันหน้าไปหาปลาลุงหน่อยลูก
ผ้ากระหล่ำน้อยเดียว
ขอบใจบ่าวมีหลายๆเด้อเจอำมาลา เฮาไปเอามาประมาณสิบโลพี่น้องก็เอาไว้เท่านี้แหละนี่
ขอบใจเด้อหลานชาย
เอาไว้กินถ่ายคลิปเฮาแล้วก็เฮามาส่งน้องสาวหลาไปเอากับน้องสาวหลา
หลานชายเอ้ยขอบใจเด้อ
ก็เฮาแบ่งเอา สอง สี่หก แปดจับพี่น้องเอ้ย เป็นหลายคนอยู่ทางโน้นสูงเนาะ เจ๊มาเอาไว้ไว้มาเดี๋ยวนี้เด้อสันเพราะว่าเพิ่นก็บ่จักสิโทรหาไผเด้แต่เฮาผู้เดียวสิไว
ว่าแต่แต่ใครขับเนาะ
ทางเจแอมมาลา สอดมาใส่ในเสียงโทรศัพท์นายเว้าเรื่องกินนั่นไว้คักว่าสัน
อืม
บ่อยแต่ว่างโทรศัพท์ก็ไปโลดเจแหละว่ะหืม ตกลงมันบินหรือมันขี่บ่าวสัน ข้าวเดียวว่าสัน
เจน่าจะยัง
เจแหละ
เละเละแม่น้องลูกสองนะ
แหละแม่พาแผดนะ
แล้วจังว่า แม่ลูกสอง
อืม แม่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 
มันประเดี๋ยวเขาจะ
ป้าดพี่น้อง
สีมือเท่านี้นะมัน
ขอบใจหลายๆเด้อ บ่าวมีแล้วก็เจมาลา
สีมือเท่าอีปีนะมัน
เอาผักหอมมาเฮ้อ
มานั่ง
กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น
เด้อจ้า
ขอบมกขอบใจเด้อ
จ้า
ขอบใจ ก็จะเอาผักหอมมาใส่มาแจกเนาะ
ส่วนอีนางลาย
อืม
ส่วนอีนางสิสุดล้อนี่ ทำห้องแม่ใครผู้ชายอุ้ม
น้ำเข้ามาอีกไหนลูก
ผู้ชายผู้อุ้มนะใครยับเข้ามา
น้ำเข้ามา
แม่นบ่บอกกองแพงอืมกับสวนแม่บอกกองแพง
ของทำ ขอบใจป้าเมาหลายๆพี่น้องเอาผักบัวมาให้ทำนี่แหละ
อยากจางอยากจางจังหน่อยอยากจาง
โอ้ อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหัวไปนอนหิวข้าวบ่ บ่ายแล้วเฮาบ่ทันกินข้าวเที่ยงพี่น้อง อื้อหือ
กินเบิดแล้วมีผู้ลำของไผของมัน
สวัสดีป่าลุง
อืม
ของไผของมันบ่มีผู้ลำ ให้มันหมด
อยากพันจะบีปลาดุกบ่
อืม
โอ้กินข้าวปุ้นจังสิบ่จับปะลุงเอ้ยป้าเอ้ยพี่น้องเอ้ยอันลืมป้าลืมลุง อยากแห้ง ดินของเฮือนน้อยก็ลินอยู่บนเฮือนเจ๊ดำของอยู่เทิงเฮือนพอได้พี่น้อง
เสียงบริษัทบ่เจนบ่ได้ยินกับกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ทางโทรทัศน์มันบ่เข้าบ่
ลูกชายเฮากับโทษหนทางให้แม่อยู่
บ่ทางโทรทัศน์มันบ่เข้าบ่ มันเป็นวันประหัสพี่น้อง
เพิ่นอิ่มข้าวอะไรลูกชายกัน
มันเป็นวันประหัสก็เป็นวันประหัส
พอเพิ่นก็ กินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวกับแกงปลา แล้วก็หอย ร้านเช้า เอามาให้มื้อเช้า
บ้านนี้
เมื่อวานเนี่ยบ่
อืม
ว่าฉันอยากให้
นี่สำนี่
มาให้แรงบ้านนี่กะ กะค้างไว้ให้ขี้มันออกพี่น้อง มันไปเลี้ยงงัวร้านเคยมันไปเลี้ยงงัวมันแบกเสียม
อ่ะเฮาขอที่ตะหมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
มันแบกเสียมไปนำ
ขออภัยหลายๆที่ตะหมาใส่รถมันบ่ขาดพี่น้อง เอาสิกินอยู่หน้ากับโลมพี่น้องเอ้ย อืม
บ่ได้เบิดแล้วได้พี่น้อง
แซ่บแห้ง
ตาตีนะ
เฮาจับหนึ่งเบิดบาทเดียว
เอาอีกบ่ลูก เอาอีกบ่
กินแล้วจับหนึ่งแล้วเฮาเอา เบิดก่อนเฮาเฮาเบิดก่อนนะไง
งั้นมันเบิดลูก จนเบิด
ป้าหนูเอาจับหนึ่งจำเฮา
อ้าวมื้อนั้นกูท่านได้กินข้าวเช้าเนาะกูกินหาพันกีบเบิด สองจับ เออกูบ่เคยกินข้าวปุ้นเบิดสองจับแต่เถื่อ
แม่ใหญ่กินเป็นแต่ข้าวปุ้น
จะเป็นถ้าว่าจะออกไปกินอยู่น้ำน้องสลา น้องสลาวะเพื่อก็เอาไปกินถ่ายคลิปด้วยเธอวะ <coughs> เจ๊ นอนอยู่ลูก
เบิ่งเบิ่ง
เห็นไหมแม่มันนอนอยู่
เบิ่ง
ตัวข้างๆก็หอใจวะ ชี้มือบอกไม่ได้จังสิพี่น้อง
สิให้แล้วมันนอนบ่
มันนอนแล้วปานนี่นะ เนาะ
อืม
ตอนนั้นมันหายน้องแมว เนาะอะไร มันปาน แมวนี้มันมันก็เลยหาย
แต่ปีมาเห็ดเหงื่อแล้วเห็ดอีหลี เห็ดน้ำข้าวปุ้นนะ ปีมาแต่บ้านใหม่น้องหว่าคนใดพี่น้อง
บ้านบางผู้ไทย
เอาบ่หมักถั่ว หมักถั่ว
อืม ขอโทษปลาลุงนะ
เราจะจะไปลุง
อาทิตย์นะ <coughs> เบิดพี่น้อง สวดถวยตะกี้นะบ่อีก ข้าแม่ย่อมเฮา
นี่ก่อน
ไม่ได้ซ่อนนะคะท่านผู้ชม
ไปตีหาหา
จะไปดีปลาลุงแม่กะลาปะกะ
อืมอืม
คิดหน้าก่อน
น้ำมันเลือใส่ตู้ไว้
มาเฮาแม่
ฮะ
อยากได้ลูกชิ้น
น้ำมันเลือใส่ตู้ไว้
สวัสดีปะลุง
เห็นแล้วเสือ
แซ่บอยู่บ่
เสือเห็นอยู่บ่
เห็นเหรอ
หึ
เห็นเหรอ เห็นเสือเห็นเสือ
เออบ่แลแม่พาไป
กูว่าจะ
ยังได้เกิบก็ได้
กูว่าจะซื้อมาเองใช่ไหม
บ่แลแม่พาไปเลือก ได้เกิบตีบานมา เกิบอีหยังไนกี้บ่พี่น้องเตะบานเกิบอ่าเกิบดูมบ่
ดู มันบอกดูคนแหลนมันก็พลาด มันบอกว่าเกินขาตั้งแต่ได้ปี
ขาเคขาหักหลังเตะบานได้อยู่บ่ ขาหักสามถอนไปยังหน่อย หักหัวเข่าแล้วก็ขาแล้วก็เหงาขา
เอาไปยังจังฮักตกเทียง
ตกเถียงมาดื้อ
โดดลงสองน้ำเกลือแม่อีเอิญ
ไม่เป็น อ่ามันคือสอบ
มาค่ะเกิด ไปละสองนั่นละมือรุดผนัก
ผู้ใหญ่ก็ไม่ใหญ่เอาร้านบกุ้ม ได้จักปีวะสี่ห้าปีนี่แหละอายุเนาะแม่
อืม
เขาเงื่อนอนุบาลเนาะ
อืม ให้เขาไปหับบานให้เขา ไปเก็บบานให้เขา ออกหาเกิบหรือไปหาหน่อไม้ไปบ้านนอนสูง
เอาอีกตัว
อืม จนลงอีแม่อีเอิญลงก่อนนะคือกูได้สู้มาเอาไปหรอบอกเพิ่นแล้วไปก้มผนักซอง มือรุดผนักลงเลย
ย่างได้อยู่บัด หายบัด บ่แม่
จังว่าเขา เตบานกำตึมเพิ่นกระทบเออเพิ่น เหลือใจเด้เหลือใจเด้เพิ่นนั่ง กูบ่ไปผีแข่งขาให้นะแหงกะ กูบ่เปียงน้ำนะแหงเดี่ยวแห้ง มันจะเอาขางตีน
เป็นเดือนปลายจะได้ย่างได้พี่น้อง
เอาขางตีนให้ได้ย่าง
นอน นอนกินนอนเหี่ยวนี่แล้วเขาอนุญาตพี่น้อง นอนกิน
แต่มันใหญ่มันจังย่างได้
บักจิตแต่ ตีบานแต่ยังหน่อยก็เป็นหน่อยนะ หมู
เหมือนวันที่ไหมหรอ
หมูตีแข่งจะได้แข่งฮะ แต่สู้จอด
เท เท
แต่สู้จอดเอง
สิบเอ็ดนาที อืมอืม
แม่มึงจะเอาอีกให้ตับหนึ่ง ตับหนึ่งทั้งสองแล้ว กูนี่ยอม
น้ำเอ้ยน้ำแม่กินนะลูก
กูนี่ยอมแล้วกู
เปิดไปยอมแล้ว
โอ้ยเพื่อนก็เก่งอ่ะขวดลงมันกินมันเบิดลูก
ไอ้บ้า บ่ไหว
กิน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  อืมมันน่านี่มันยากก็อยากให้กินน้ำ
โอเคนะ
อืม
อุ้ยกินกับเฮา
มีกินตลอดแขน
มันว่าเพชรเพชรอย่าแหละอย่าแหละมันมาเปิดเนาะ
อืม
ยอมพี่น้องเอ้ย ยอมลูกสาวหลานโอดพอไว้มัน
น้ำมันเลือเอาเขาตู้ไว้กิน ซื้อรถตลาดข้าวปุ้นเป่า เอาบ่หนังไก่เนี่ยเอา
อืม
บ่เอาบ่
อืม อิ่มละยอมละ เอายอมเจ้าค่ะ กินไรบ่เจอ โอ้ย
ยอมมาใหม่ละ ลาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยิ้มกุดจูดพี่น้องเลยเจิงบอ เบอร์สามสี่จับผู้เดียว ขอบคุณถูกๆกำลังใจเด้อขอบคุณถูกๆคอมเมนต์ ขอบใจบ่าวมีเจอมราเนาะอือหือ คุณแม่คนสวยขององค์หญิงจ่อย อ่ะโยกมาให้แม่ลูกล่ะ
อืม
ป้าที่สุดพี่น้อง
ไปดีป่าลุง